โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็มาอยู่กับผม ManueL นะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็มาอยู่กันในรายการเม็ดส้มเขาเล่นกันแบบนี้นะครับ วันนี้มาอยู่กับ Paine อันดับหนึ่งประเทศไทยคนปัจจุบันชื่อว่า อาร์ พี จี เอ็ม นั่นเองนะครับ หลายๆคนน่าจะรู้จักกันดีนะครับสำหรับ Paine คนนี้นะเขาได้ห่างหายจากวงการ อาร์ วี ไปค่อนข้างนานนะครับ แล้วตอนนี้เนี่ยกลับมาเล่นดัน Paine แป๊บเดียวเนี่ยอันดับหนึ่งแล้วนะครับ คือสมัยก่อนเนี่ยเขาจะเป็น Paine อันดับหนึ่งหลายซีซั่นมากเลยนะครับ ถ้าไม่ติดว่าห่างหายจากวงการไปก่อนเนาะ ตั้งแต่สมัยผมติดทอนเม็ดส้มเลยนะครับ สองสาม ปีที่แล้วอ่ะ นานมากนะทุกคน อันนี้ผมไม่ได้อวยพี่ชายตัวเองนะครับ แต่คือเขาเล่น Paine เนี่ยโหดมากนะครับ จากที่ผมเล่นกับระดับประเทศมาหลายๆคนนะ คนนี้แบบสุดอะสุดจริงนะครับผม เดี๋ยววันนี้ก็จะมาดูแนวทางการเดินเกมของ Paine อาร์ พี จี เอ็ม นะครับว่าเขาจะมีแนวทางการเล่นยังไงนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันในเกมเลยนะครับ เล่น Paine ไปทั้งหมด ห้าพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด เกม อัตราชนะ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือแบบเล่นเยอะมากนะครับ ครึ่งหมื่นไปแล้วนะครับผม เล่นแรงปัจจุบันไป สองร้อยห้าสิบสี่ เกม อัตราชนะ หกสิบสามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วคลิปนี้นะครับ ไม่ใช่แบบกดแรงธรรมดานะ เป็นการสุ่มแบกแชทโลกด้วยนะครับ คือห้องไหนเข้าได้ก็เข้าไปเลยนะครับผม อันนี้เขาก็เข้ามาในห้องซูพีมห้าคนเลยนะครับก่อนที่จะเข้าไปรับชมนะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะครับ ในเกมนี้ได้เป็นห้องมีระดับประเทศอีกสองคนนะครับ ก็คือคิกซี่กับลัมเบอร์นั่นเองนะครับ
ใครที่สนใจเติมคูปอง อาร์ โอ วี ใช้เพียง Open ไอ ดี เท่านั้น ทั้งถูก สะดวก คุ้ม ปลอดภัย ไร้ refund ต้องเพจ Gas Top Up การันตีด้วยยอดผู้ใช้กว่า ห้าหมื่น คน และเป็นตัวแทนจำหน่ายของ Garena อย่างถูกต้อง ติดตามข่าวสารและโปรโมชั่นที่ ไลน์ และแฟนเพจ Gas Top Up คิดจะเติมเกมคิดถึง Gas Top Up ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับ
เอาละครับ ก็เข้ามาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนเรื่องรูนเนี่ย เจ้าตัวบอกว่าเป็นความลับนะครับ เห็นเขาว่ากำลังศึกษาทำรูนใหม่อยู่นะ ผมยังไม่รู้เลยนะว่าเกมนี้เนี่ยเขาใช้รูนอะไรเล่นนะครับ ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ มีรูนลับกับเขาด้วยนะคนดู แต่ไอเทมเนี่ยเขาให้ดูได้นะว่าเขาออกเป็นไอเทมอะไรบ้างนะครับ เปิดมาเวลแรกก็โดนมีหน้าเกี่ยว buff ไปเลยนะครับ ฟาร์มช้าแล้วนะทุกคน ฟาร์มช้าประมาณ เจ็ด วินาทีนะครับ เวลหนึ่งเขาก็จะอัพ skill สองมาฟาร์มนะทุกคน อ้าว มีหน้าวกกลับมาดึงอีกนะครับ <laughs> เอาแล้วไงทีนี้ ยังฟาร์มไม่เสร็จเลยนะครับ จะหนึ่งนาทีแล้วด้วย อาจจะต่อให้ก่อนก็ได้นะทุกคน carry เขาก็มาช่วยฟาร์มนะครับ โหมีน่าจะกลับมาดึงอีกนะน่ะ ลัมเบอร์ขัดไว้ก่อนนะครับ ไม่งั้นไม่ได้ฟาร์มแน่นอน เริ่มเป็น buff ฟ้านั่นเองนะครับ การที่อัพ skill สองมาเนี่ยมันค่อนข้างดีนะครับต้นเกม มันจะฟาร์มไวนะครับ skill สองก็ช่วยเพิ่ม stamina ด้วยนะทุกคนที่เป็นหลอดแดงๆใต้เลือดนะครับ เวลากดเนี่ยก็ต้องรอให้วงหมดก่อนนะครับ ไม่งั้นเราจะไม่ได้ stamina นะ นี่ฟาร์มแบบรวดเร็วนะครับ ไม่แท็กกลางก็ฟาร์มฟ้าเสร็จก็มาฟาร์ม buff แดงต่อเลยนะครับ น่าจะ gank ที่เลน Dark นะ โดดไปแล้วไงหนึ่งทียีน่าไหวตัวทันนะครับ โหแต่ข้างบนนี่โดนยำเลยนะ ยังไงครับช็อตนี้ แพนด้าต้องเสีย flick นะครับ แล้วเข้าไปสับสองตัว ได้มาหนึ่งครับผม คุ้มจัดช็อตนี้นะครับ double kill มาแล้ว kill เริ่มมาแล้วนะครับสองตัว ชิ้นแรกนะครับก็เป็นรองเท้าเจาะเวทนั่นเองเนาะ ไป object มังกรไม่ทันก็มา object dark นะครับ เฮ้ย แล้วเมื่อกี้เหมือนว่าลัมเบอร์ลาดได้นะครับ คุ้มซะงั้นได้สอง object เลย เข้า buff ฟ้าต่อด้วยนะครับ เอาแล้วไง เอาแล้วไง คุ้มนะครับช็อตนี้ต้นเกมได้สอง object นี่ครับมีการจุก สองหนึ่ง ไม่ถือว่าลุม จุกรอ ulti นะครับ โดดหนีครับผม step ได้เลยนะ กลับมาฟาร์มต่อนะครับ Paine เนี่ยจะโหดในช่วงต้นเกมถึงกลางเกมนะทุกคน เป็นฮีโร่สาย burst นะครับ ถ้าต้นเกมได้ kill ไหลๆเนี่ยโอ้โหเล่นสนุกมากนะครับ เขาก็จะเน้นอัพไปที่ skill สองนั่นเองเนาะ อันนี้เหมือนว่าจะ ulti ดูนะครับ โดดไปแล้วครับช็อตนี้ มีการเข้ามาจิก buff แดงนะทุกคน skill หนึ่งเนี่ยผมว่าจุกได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ ตอนที่เราทิ้งล่างเนี่ยเราจะไม่โดน ซี ซี อะไรเลยนะ กลับมาฟาร์มต่อนะครับ ต้นเกม ได้ฟาร์มค่อนข้างเยอะเลยเนี่ย ชิ้นต่อไปก็ขึ้นเป็นดาบฟาร์มเวทชิ้นใหญ่เลยนะครับ น่าจะแค้นต้นเกมนะ มีหน้ามาดึง buff สองรอบ ได้ทีแล้วก็เวทหมดป่าเลยนะครับ ช็อตนี้ยังไงครับ เล็งซาต้าแล้ว โดดไปแล้วผม เรียบร้อยครับ โอ้โห หายไวจัด อ้าว มีหน้าอีกตัวหนึ่ง เอาคิกซี่ได้ kill แทนนะครับ สามศูนย์แล้วนะครับตอนนี้ อีกสี่วิมี ulti นะครับ น่าจะเล็งยีน่าแหละ อาจึบอาจับเรียบร้อย ลัมเบอร์ฟิกยก ulti เข้าต่อนะครับ คุ้มแล้วนะครับช็อตนี้ กดกับตี้แชทโลกนะ ผมว่ากดอย่างเงี้ยมันบางทีมันก็เล่นยากนะ เพราะว่าอีกฝั่งเนี่ยถ้าเขาเป็นตี้ประจำเนี่ย เขาจะสื่อสารกันดีกว่านะครับ มันก็มีข้อดีข้อเสียนะทุกคน กดห้า กดโซโล่ กดสอง กดสามนะครับ โดดเข้าไปนะ ไม่มี เหมือนกระโดดเข้าไปเช็คพุ่มนะครับ ถ้าเจอตัวอะไรก็ได้ต่อ damage นะ แล้วกระโดดใส่ยีน่าครับ โหแรงจัด แป๊บเดียวหายนะ ห้าศูนย์ไปแล้วนะครับ สกอร์ นี่เข้ามาเป็น buff ฟ้าก่อนเลยนะครับ โหโดนปิด โดนปิด ช็อตนี้โดนปิด skill หนึ่งออกแล้ว โดดกลับไปอีกนะครับ ได้ buff ฟ้าด้วย ยังไงเวเลส เวเลสต้องเวลนอมหนีนะครับ แหม มีเชิงจริงๆนะ ชิ้นต่อไปนะครับก็เป็นมงกุฎเวทนั่นเองนะครับ ผมจำชื่อเต็มๆไม่ได้นะครับ เรียกมงกุฎเวทจนติดปากแล้วไง ตรงกลางมีการบวกขึ้นนะครับ แล้วช็อตนี้ยีน่าคนเดียว เรียบร้อยครับ เกิดมายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ตายอีกแล้วนะยีน่า เข้ามาเป็น Object Dark ต่อเลยนะครับ ทำเกมแบบรวดเร็วนะ ฟาร์มเรื่อยๆนะครับ ป่านี่เน้นรวยแล้วก็ทำเกมนะทุกคน เป็นตำแหน่งที่ต้องคิดค่อนข้างเยอะนะ ในเกมนี้เนี่ยจริงๆมีเสียงเกมนะ แต่คนในตี้เนี่ยเขาคอกันหลายคนนะ เสียงแบบมันค่อนข้างดังนะครับ ผมกลัวว่าเปิดไปเนี่ยเสียงมันจะตีกันนะ แบบคนนู้นพูดทีคนนี้พูดที คนดูอาจจะฟังไม่รู้เรื่องนะครับ ผมก็เลยตัดปัญหาไปเลยนะครับ ก็ปิดเสียงเนาะ ulti ไปครับผม น่าจะเหมือน ulti เช็คพุ่มนะ นี่ครับเขาก็อัพ skill สองเต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ โหเวเลส แป๊บเดียวอีกทีนึงตายแน่นอน รอดหรือเปล่า เอาสุดไงคาป้อมแล้วก็กระโดดออกนะครับ timing เป๊ะจัด buff ฟ้าขึ้นพอดี ฟาร์มต่อเลยนะครับ เจ็ดศูนย์แล้วนะครับตอนนี้ โหแล้วคนในทีมโดนข้างบนตายหมดเลยนะครับ ช็อตนี้จะโชว์เก็บหมดหรือเปล่าครับช็อตตรงกลาง เอาละครับกระโดดเข้าไปแล้วโจ๊กเกอร์โอ้โห แป๊บเดียวหาย Staff of Noon มาแล้วนะครับ double kill มีหน้าต่อเลยนะครับ เก้าศูนย์แล้วไง เกมนี้สกอร์จะจบที่กี่ kill นะครับ เหมือนว่าจะเล็งยีน่านะครับแล้วก็กระโดดหาเรียบร้อยครับผม Legendary ซาต้าต่อไหม ต้องได้แล้วแหละ ตีไปครับ ได้ซาต้าครับผมแล้วรอดด้วยไงกลับไปสวน โอ้โหเก็บเอทไปเลยนะครับ คือผมก็เพิ่งรู้นะว่า skill หนึ่งเพนเนี่ยมันใช้ ulti พร้อมกันได้นะครับ แปลว่าเรากำลังทิ้งร่างเงาเนี่ยเราก็กด ulti ใส่นะทุกคน แล้วช็อตนี้กระโดดหายีน่านะครับ เอาแล้วยีน่าเล่นฉลาดไง flick เข้าป้อมนะทุกคน โดน shutdown เลยนะครับช็อตนี้ ไม่เป็นไรครับเกิดมาใหม่ พร้อมบวกเสมอนะ เมื่อกี้เขาฉลาดจริงนะยีน่า มีการ flicker เข้าป้อมนะครับให้เพนตามเข้าไปแล้วใช้ damage ป้อมช่วยยิงนะ เอาแล้วไง ตอด roam นะโอ้โหแต่ roam ครึ่งหลอดแล้ว กระโดดซ้ำไหมครับช็อตนี้ ยังเล็งอยู่ แล้วเข้าไปแล้ว หูยหายสอง ได้ roam กับ mage นะครับ สิบสาม kill แล้วทุกคน โอ้เหมือนโจ๊กเกอร์จะรู้นะว่าอยู่ในพุ่ม เวเลสยังไงลายต่อไปมาแล้วครับ อ่าไหวตัวทันนะเวลนอมหนีไปก่อน โดนจรวดโจ๊กเกอร์อีกแล้วนะ โดนบ่อยๆเข้ามันก็เจ็บนะครับจรวดโจ๊กเกอร์ยิ่งแรงๆอยู่ คือเพื่อนในทีมเนี่ยเขา kill รวมๆกันห้าตัวนะครับแต่เพนจัดไปแล้วสิบสาม kill นะโคตรเยอะเลย ในเวลาแค่สิบเอ็ดนาทีเองนะครับ เป็นฮีโร่ที่เกิดแล้วมันเล่นสนุกอะ่ะ ชิ้นต่อจาก Staff of Nuln เนี่ยออกเป็น Soaring Aura นะครับ ผมดูไม่ทันนะว่าเขาออกตอนไหนนะ ขออภัยด้วยนะครับ นี่ไง โอ้โห แล้วซาต้า สองชึบพอ โดดหนีครับ เมื่อกี้ถ้าไม่กระโดดหนีผมว่าโดนปิดนะ อ่า มีการต่อเลือดศัตรูนะครับ กด skill สองตีแล้วก็ skill หนึ่งแบบรวดเร็วนะ กันมีหน้าคอนั่นเอง เล่นเชิงจัดเลยนะครับ พร้อมกระโดดได้ทุกเมื่อแล้วกระโดดเข้าไปแล้วไงช็อตนี้ โลมตายนะครับ โอ้โห แล้วก็ต้องแลกกันไปนะครับ ชิ้นสุดท้ายก็ออกเป็น Arctic Orb นะครับ แล้วก็ตามด้วยเซตเกาะเกิดกับเคียวนั่นเองนะครับ ไอเทมที่เขาออกก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เวลาก็ใกล้เข้าสู่ช่วงก๊อตจะเกิดด้วยนะทุกคน ยิ่ง late ยิ่งตึงนะครับ rank Supreme สิบห้า kill ไปแล้วนะครับตอนนี้ นี่เขาก็แบบกด ulti หามุมนะ เผื่อมุมไหนกระโดดได้ก็จะน่าจะกระโดดเข้าเลยนะครับ แต่ก็ต้องระวังยีน่าดีๆนะ ตอนนี้แบบน่าจะ burst ตายยากนะครับ เขามีทอยแล้วด้วย ยิ่ง late ยิ่งเอาอีกฝั่งลงยากนะครับ โหคิกซี่โดนแล้วไง ยังไงครับช็อตนี้ โดดหายีน่าเลยนะครับ ได้ shutdown มาหนึ่งตัวนะ fight นี้เป็น fight สี่ต่อสี่นะทุกคน แต่ซาต้าจะเข้ามาเอาในป้อมเลยนะครับ อ๋อมีการ flicker ออกนะครับ แล้วโจ๊กเกอร์แปะ ulti ตายเลย เกิดมาใหม่นะครับ ตอนนี้ God Slayer ก็เกิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ulti เข้ายีน่า ได้ยีน่ามาหนึ่ง kill ครับผม เวเลสต่อด้วย เรียบร้อยครับ คือช็อตเมื่อกี้เนี่ยที่เขาตายไปเนี่ย อีกฝั่งเขาดัน barrack กลางแตกนะทุกคน แล้วเพื่อนเนี่ยกันได้นะครับ เกิดมาก็จะสภาพประมาณนี้นะ ได้ God ด้วยนะครับ แล้วก็กลับไปรีเลือดให้เรียบร้อยนะทุกคน ก็ยังดีนะที่ได้ God Slayer มานะ ถ้าเสียเนี่ยผมว่าเล่นยากมากเลยนะครับ ยิ่ง late เนี่ย Paine ยิ่งเล่นยากนะ เพราะว่าพวก fighter หรือว่าแท้งเนี่ยเขาก็จะมี item กันเวทนะ ไม่ว่าจะทอยหรือว่าไกอานะ ก็ทำให้ Paine เนี่ยตีไม่ค่อยเข้านะครับ แล้วช็อตนี้ยังไงครับ ต้องมีไฟนะ ถ้าจะขึ้นบ้านเขาเนี่ยยังไงก็ต้องไฟนะครับ แล้วโดดไหม ผมรอลุ้นอยู่ แวนการ์ดจะเดินเข้า barrack แล้วนะครับ ต้องมีคนเปิดนะ ยังไงครับ ยังหาเหลี่ยมอยู่ จะ ulti เข้าหรือ skill หนึ่งเข้า แต่เลือกที่จะ skill หนึ่งเข้านะครับ กดแข็ง ขายแข็งซื้อเกิดนะครับ กระโดด ulti ออกนะทุกคน ขายเกิดซื้อเคียว ถือว่าสวยนะ fight นี้ อีกฝั่งเหลือแค่สองตัวเองนะ คนฝั่งเราเยอะกว่าด้วยนะครับ แต่เลือดไม่ค่อยพร้อมไง ข้างล่างก๊อตก็เข้ามานะครับ อ่าเรียบร้อยครับโจ๊กเกอร์ ไม่ต้องถึงมือ Paine ด้วยนะครับช็อตนี้ หมดตี้นะครับ เรียบร้อยครับ จบสกอร์ที่ สิบเก้า kill นะทุกคนเกมนี้ โอ้โห เดือดมากนะครับ เป็นอีกหนึ่งเกมที่ค่อนข้างสนุกเลยนะทุกคน kill แรกอะ่ะ ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับ เกือบ ยี่สิบ kill เลยนะทุกคน ใน rank Supreme เจ็ดสิบ กว่าดาวนะครับ เกมนี้ไม่ต้องสืบเลยนะว่าใครได้ เอ็ม วี พี นะทุกคน สำหรับช่องทางการติดตามของ Paine อาร์ พี จี เอ็ม นะครับ เขาได้ฝากช่อง TikTok มานะครับ ช่องนี้เลยนะครับ ทุกคนก็สามารถเข้าไปดูคลิปแล้วก็ไปกดติดตามกันได้นะครับ ในช่องก็มีพวกไอเทมนะครับ ไฮไลท์ Paine ต่างๆนะ หรือว่าอาจจะเป็น rune ก็ได้นะทุกคน ผมถามเขาแล้วเขาไม่ยอมบอกผมนะ ไม่นั้นผมก็แบบเอามาขึ้นให้ทุกคนดูแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะกักไว้ทำไมนะ อันนี้ก็เป็นสูตรลับหรือเปล่า สูตรลับอันดับหนึ่งหรือเปล่านะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรเนี่ย ฝากทุกคนติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ